พี่น้อง มาเก็บผักอีตู่ไปใส่แกงเห็ดกัน แกงเห็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง บรรยากาศฝนตก <laughs> กางคันฮ่มมา กางร่ม มาตัดผักอีตู่นะ มาสิตัดเอา เสียงก็จะตอกไม้ งามบ่ ฝนตกแหม สิตัดเอาแต่ยอดงามๆ ฝนตกดีคัก บรรยากาศได้เลย แกงหน่อไม้ นี่ ผักอีตู่ที่เฮาตัด ตัดเอากำหนึ่งไปใส่แกงเห็ด เดี๋ยวเฮาไปใจเอา ไปพี่น้อง ไปกิน ไปเบิ่งติ๊กเฮ็ดแกงเห็ด แล้วก็ไปกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง บัดนี้เฮามาเทน้ำยานางกันเลย กรองก่อน ย่านมันมีเหยื่อ นี่ อุ้ย น้ำยานางข้นๆ เลย แกงเห็ด แกงเห็ดพี่น้อง เปิดไฟก่อน พอก่อน น้ำยานางติ๊กไปซื้ออยู่ร้านไทยมา อันนี้คือข้าวเบือ ที่ติ๊กตำแล้ว ติ๊กสิเอาครึ่งหนึ่งเด้อ อันนี้ติ๊กตำเผื่อไว้ สิไปอันนั้นซื้อเครื่องในไก่มาหมกใส่ใบผักชี แกงกินฮ้อนๆ นำกันพี่น้อง ตอนนี้เรามาหั่นตะไคร้ใส่กัน น่ากินมากเลยทุกคน เดือดเลย หน่อไม้เฮาเดือดแล้วเฮาก็มาใส่อันนั้น ใส่ฟักทองกันเลยกับลูกโดดพี่น้อง ลงไปเลยเนาะ ฟักทองกับลูกโดด ฝนก็ตกพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ยินเสียงข่อยอยู่บ่เนาะ ลูกโดด ลูกโดดเต็มเลย ใส่ลูกโดด พี่น้องแล้วล่ะเฮาอันนี้ ฟักทองเฮานิ่มใกล้สินิ่มแล้วเฮาก็เอาเห็ดลงเลย เอาเห็ดใส่ เห็ดขอนเฮาที่ล้างไว้อุ้ยอ่อนๆเลยพี่น้อง น่าแซ่บบ่จ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง นี่คือน้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้านั่นเองนะ เราก็สิใส่ลงไป ฟืบ ใส่ไปสัก2ช้อน ปลาร้าเข้มข้น แล้วก็ใส่ผง วิเศษ เพิ่มความอร่อยนะคะ นิดนึงปลายช้อนเนี่ย น้อยหนึ่งนะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ ไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อผงวิเศษนั่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอเห็ดสุกแล้วเราก็ค่อยเอาผักอีตูลงเนาะ มีผักแมงลักลงแล้วก็ ชิมก่อนนะว่าแซ่บหรือยัง เห็ดสุกแล้วเราก็มาใส่ ผักอีตูกันเลยเอาผักอีตูลงนี่คือผักอีตูของเรา ยั่วๆค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนสุหม่องคู่บอน ไก่ไก่มาเด้อมากินแกงเห็ดขาวขาว ใส่หน่อไม้ บักอึ หอมคักมามาไปกินข้าวกินน้ำกันบัดนี่ มาเด้อมาแซ่บๆนำกันแล้วแล้ว เอากับปิดไฟเลยบัด ไปตักกินนำกันเลยพี่น้องบัดนี้มามามา มาพี่น้องบัดนี้แล้วแล้วแกงเห็ดนำกันเด้อมากินแกงเห็ดแซ่บๆนำกันอันนี้ข้าวอบหม้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แกงยังห่อนๆอยู่เลย ผลอายออกทวนๆ ฝนกระตก บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง เห็ดขอน เผ็ดคักฮ้อน ฟินมากเลยพี่น้อง ข้าวหมกก็แซ่บ ลูกโดดพี่น้อง เผ็ดขี้หนูอีกได้ในลูกโดดนะ เห็ดมักกินเห็ด เห็ดอ่อนๆเห็ด ขอโทษขออภัยพี่น้อง กินคำใหญ่บ่ได้มันฮ้อน บักอึ ฮ้อน เฮีย ใครอยากกินน้ำข่อยมาเด้อ ข่อยมาคือชื่อเด้อ อร่อย อร่อย ลูกโดดพี่น้อง แซ่บคัก กัดลูกโดด ออกหูวืนๆ เห็ด หน่อไม้ อ่อนๆ แซ่บ แซ่บคัก มาอื้อกับมัน ลูกโดดพี่น้อง แซ่บ ลูกโดด หลายลูกโดดใส่ลูกโดดหลายหลาย หมักเผ็ดขี้หนูสวนอีก หอม หอมพริกขี้หนูสวน มาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกัน พี่น้องป้องปาย มาสุผู้สุคน พริกงานเผ็ดขนาดเลย ตำพริกใส่น้ำเนาะ เผ็ดลูกโดดน้ำเผ็ด มาอึ เผ็ดขี้หนู แซ่บคัก มาเด้อมาเด้อ เห็ดหน่อไม้ ฟาดลูกโดดไปแล้ว4 เม็ดพี่น้อง แซ่บ แซ่บให้ หัวสิงไข่เอาออก หัวแตกเลย ของเผ็ดทั้งห้อง พูดนะพี่น้องลูกโดด1 2 3ลายเละลูกโดด อร่อย แซ่บแฮง สู้ตายได้กินอาหารบ้านเฮาน่ะ มักคัก แกงกินเองแฮ่งรสชาติถูกใจพี่น้อง ผักอีตู่ ดูดกิน ก้านมันบ่เอา ดูดกินแต่ยอดมัน แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก เฮ้ย เป็นแฮง ไปแล้วพี่น้อง เบิ่ง ลูกโดดยังเหลือบักหลาย เหลือ 3-4 เม็ดลูกโดด กินลูกโดดเบิดไป ประมาณ 5-6 เม็ดแล้วพี่น้อง หน่อไม้ คำสุดท้าย มาพี่น้อง เผ็ดหลาย ปากบ่ออกแล้ว ไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องขา ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า